สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องสวนพอดีกิน พิณ ภูมิ สวรรค์บ้านนาพาทำไปเรื่อย วันนี้เสนอตอนความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ของสวนที่เป็นสวนยูคาลิปตัสเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นดินที่เราเคยปลูกยูคาลิปตัสมาก่อนเมื่อปี หลายปีมาก่อน หลายปีนะครับ ตัดต้นยูคาลิปตัสประมาณ 2-3 รุ่นนะครับ ทีนี้เราก็รื้อออกนะครับ แล้วก็มาปลูกต้นยางนานะครับ ยางนาก็จะโตช้าหน่อยนะครับ แต่พอมันติดแล้วนะครับ อันนี้เราปลูกได้ 7 ปีนะครับ 8 ปีนะครับ ลำต้นก็เกือบโอบแล้วนะครับ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ เราไม่ได้ตัดหญ้านะครับ เราไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ให้หญ้ามันสูงแล้วเราก็มาเหยียบเหยียบเหยียบ หรือมาตัดในตอนท้ายนะครับ ทำให้หญ้ามันก็มาคลุมดินนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออันนี้ครับ ไส้เดือนกับขี้ไส้เดือนตรงใต้ต้นยางนาของเราครับเนี่ยเพียบเลยนะครับ นะครับ បងប្អូនเด้อนี่ ដើមយាង ដើមយាង ประโยชน์ไส้เดือนของขี้ไส้เดือนนะครับ เราก็รู้กันอยู่ครับว่าขี้ของมัน มันมีประโยชน์นะครับ นอกจากขี้มันจะมีประโยชน์แล้ว มันชอนไชข้างล่างมันก็ทำให้เกิดรูพรุนนะครับ เกิดรูพรุนต่างๆนะครับ รากของต้นยางนามันก็จะเดินได้สะดวกนะครับ มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับ มูลของมันนะครับ นี่เด้อបងប្អូនเด้อ นี่ ដើមដើមក៏បាន เริ่มដាំក៏ระบบ នេះវាក៏សម្បូរឡើង មាន នេះ មានចលៀនធំនោះបងប្អូន នេះមក ก็ทำให้ต้นเรามีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มีระบบนิเวศมาช่วยนะครับ อันนี้ก็คือการปลูกยางนานะครับ ก็ 4-5 ปีแล้ว เราก็จะไม่ต้องเหนื่อยกับการดูแลมันมากนะครับ ในตอนแรกก็ต้องเหนื่อยหน่อยในการตัดหญ้า เพราะว่าหญ้ามันคลุมแล้วมันจะทำให้ต้นไม้เราล้ม ล้มแล้วก็มันทำให้ต้นไม้เราเอียงนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตัดนะครับ เราแค่มาแหวกแหวกให้มันไม่ล้ม อย่าให้มันทับต้นไม้ของเรานะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเพื่อยืนยันว่าการปลูกต้นไม้ในสวนยูคาลิปตัสเดิมนะครับ มันก็โตได้นะครับ มันก็โตได้นะครับ แล้วก็ระบบนิเวศต่างๆก็เข้ามาครับ ตรงนี้ผมหยอดเชื้อเห็ดหมดเลยนะครับ เอาเชื้อเห็ดที่แม่บ้านเขาหามา น้ำที่ล้างผมก็มาราดนะครับ ไม่รู้มันติดหรือเปล่านะครับ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ยืนยันนะครับ การปลูกในที่ยูคาลิปตัสเดิมก็โตได้ ผมใส่ปุ๋ยเคมีประมาณ 2-3 รอบนะครับ แค่นั้นนะฮะ 2-3 ครั้งนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปความอุดมสมบูรณ์เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ